เกษตรพุทธหยุดเล่เมถุนกัน ช่างจำนันแจ่มแจ้งแถลงไข โค้งกับฉันนั้นเล่าก็เข้าใจ ปัญญาไวช่างคิดประดิษฐ์ดี ทรัพโภคามาสู่มิรู้ขาด เฉลียวฉลาดไม่มีทุกข์เป็นสุขขี มิตรสหายพี่น้องปองดองดี มีไมตรีรักกันไม่ฉันทา ดาวพระพุธจากโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับนะให้กับชาวลัคนาราศีกุมนะครับในช่วงที่ดาวพุธโคจรเป็นเกษตราธิบดีนะครับนะมีแนวทางในการใช้ชีวิตอย่างไรหรือมีอิทธิพลดวงดาวตรงนี้จะส่งผลต่อวิถีความเป็นไปในชีวิตอย่างไร ดาวพระพุธจะย้ายวันที่ ยี่สิบสาม สิงหานะครับเข้าสู่ราศีกันเป็นเกษตราธิบดีนะครับและจะอยู่ยาวอยู่ตรงเนี้ยนะครับนอนยาวอยู่ตรงเนี้ยไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ชะตาของคุณนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับนะผมก็มาบอกแนวโน้มให้กับคุณนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องเข้าใจว่าการทายตรงเนี้ยนะครับเป็นการทายทัก นะเป็นการทายทักที่เป็นในช่วงสองเดือนเจ็ดวันซึ่งจะเกิดตอนไหนก็ได้แต่อยู่ช่วงสองเดือนเจ็ดวันไม่ใช่ว่ายี่สิบสามนี้จะเกิดขึ้นเลยบางท่านดูผมยังไม่เข้าใจนะครับเวลาทายคือเปิดคลิปมาไม่ใช่ว่าจะตรงกับท่านตอนนี้นะครับแต่ว่าก็คือในช่วงสองเดือนเจ็ดวันเนี่ยเป็นเหตุการณ์อนาคตจะอยู่ในเล้งเนี่ยวันไหนก็ได้คือบางทีปฏิกิริยาดวงดาวจะส่งผลให้เกิดตอนไหนก็ได้เพราะว่า ลัคนานั้นองศาแตกต่างกันด้วยนะครับนะในดวงดาวนะครับชาวลัคนาราศี กุมนั้นนะครับผมเจาะไปในเรื่องของการเงินนะครับช่วงที่ดาวพุธย้ายไปตรงนี้นะครับนะการเงินยังไปในทางที่ดีนะครับจะมีโอกาสเกิดโชคเรื่องเงินนะครับนับไปจากที่ดาวพุธย้ายตรงนี้นะครับชาวลัคนาราศีกุมยังมีโอกาสที่ดีนะครับเพราะว่าในช่วงที่ดาวพุธย้ายอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับดาวพุธ ยังไปนำหน้าดาวอาทิตย์นะครับซึ่งเป็นดาวแห่งพลังงานนะครับนะดาวเกี่ยวกับคำพูดนำหน้าดาวพลังงานแสดงว่าพลังงานในการขับเคลื่อนในการหาเงินนั้นเกิดขึ้นกับดวงชะตา นะครับแล้วก็มีดาวคู่มิตรเล็งกันอันหนึ่งครูถูกต้องพระสุริเยศและวิปเวทเล็งครูดูงามสมพระจันทร์ต้องราหูคู่นิยมเป็นอุดมโชคใหญ่ในชาตานะครับนะชาวลัคนาราศีกุม นะครับก็ต้องบอกว่าการเงินเนี่ยมีโอกาสที่ดีในเรื่องของอินคัมแน่นอนนะครับมีโอกาสดีๆเข้ามาสู่ชีวิตนะมีเรื่องเงินเงินทองทองนะครับให้ได้เงินนะครับนะบางท่านอาจจะได้เงินจากเพศตรงข้ามหรือได้เงินจากคนใกล้ตัวนะหรือรวมไปถึงเพศตรงข้ามหมายถึงคนรักหรือเป็นพ่อเป็นแม่เป็นใครก็ได้ขอให้เป็นเพศตรงข้ามคุณหรือว่าการค้าขายติดต่ออะไรต่างๆเกี่ยวกับเพศตรงข้ามจะไปในทางที่ดีนะครับน้องมารวยกัด นะครับนะในดวงชะตาเนี่ยนะครับนะต้องบอกว่านะครับโอกาสต่างๆเรื่องเงินนั้นเกิดเกิดขึ้นแน่นอนนะครับนะโดยเฉพาะถึงวันที่ประมาณสักวันที่ ประมาณกลางๆเดือนกันยา นะครับประมาณสิบหกกันยา นะครับนะยี่สิบสามสิงหาถึงสิบหกกันยาเนี่ยจะมีเรื่องราวของการเงินมีโอกาสเกิดโชคเรื่องเงิน หรือมีโอกาสได้รับเงินก้อน มีโอกาสดีๆเรื่องเงินนะครับหรือว่ามันถ้าขาดเงินนะก็จะมีโอกาสบางอย่างเรื่องเงินโดยเฉพาะท่านใดที่แบบว่าช่วงนี้เนี่ยหมอที่จะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรเรื่องเงินหรือว่า มันเป็นลักษณะที่ว่า หาแรงจูงจิต จิตใจในเชิงบวกๆนะครับในการหาเงินเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการอธิษฐานนะครับจะล่อเงินเข้ามาแน่นอนนะครับนะดวงดาวต้องบอกว่านะครับนะขาดเงินยังได้เงินแต่ดาวการเงินเนี่ยยังไปร่วมกับดาวเนปจูนแล้วเล็งมาที่ดาวเกต นะครับในช่วงที่ดาวพุธอยู่ตรงเนี้ย นะครับดาวศุกร์ก็ไปเป็นจุดมรณะฉะนั้นแล้วเนี่ยช่วงสองเดือนเจ็ดวันในรายจ่ายของคุณจะเยอะมากเลยนะดาวพฤหัสบดีก็เดินถอยหลัง นะต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีกุมเตรียมเงินไว้จ่ายสองเดือนเจ็ดวันนี้นะครับรายจ่ายของคุณจะเยอะมาก นะเยอะผิดปกติ นะครับมีรายจ่ายแบบแปลกๆมีรายจ่ายแบบคาดไม่ถึงหรือว่าได้ซ้ายก็ออกขวานะครับนะต้องหมุนเงินหรือเป็นลักษณะของรายจ่ายเก่าๆที่เคยสร้างไว้นะครับนะเกิดขึ้นกับชะตานะครับต้องจัดสรรการเงินให้ดี นะครับก็แล้วกันนะครับ นะโดยช่วงช่วงที่ต้องระวังในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะในช่วงหลังวันที่ยี่สิบแปดกันยาไปจนถึงประมาณยี่สิบเก้าตุลานะครับในช่วงที่พุธอยู่ตรงเนี้ย นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในการติดต่อสื่อสารโดยเฉพาะในเรื่องของงานกับคนใกล้ตัวกับเพื่อนบ้านเพื่อนฝูงต่างๆต้องระวังคำพูดให้ดีนะครับคุณจะเสียหายเพราะคำพูด นะครับนะต้องระวังต้องใช้คำพูดให้ดีระวังใช้คำพูดผิดหรือบางทีคิดอะไรแล้วใช้คำพูดตรงนั้นออกไปจะเกิดผลเสียมากนะครับอันนี้ผมจะเตือนไว้นะครับนะการขีดการเขียนการเซ็นอะไรต่างๆนะครับก็ต้องระวังต้องรอบคอบด้วยในช่วงนี้นะครับแต่การติดต่อเอกสารทางไกล การติดต่องานทางไกลการติดต่อสื่อสารต่างประเทศหรือการติดต่อทางไกลที่ไม่ได้อยู่ในองค์กรที่คุณทำจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดี นะครับนะมันเป็นลักษณะที่ติดต่ออยู่ไกลๆอ่ะนะครับจึงจะมีความสำเร็จถ้าติดต่อใกล้ๆก็อาจจะ ติดขัดหรือมีปัญหาโดยเฉพาะการมีปัญหากับเพื่อนฝูงมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานมีปากเสียงกับญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวจะเกิดขึ้นด้วยนะต้องระวังการวิวาทะการโต้แย้งการทุ่มเถียงการใส่อารมณ์มีเหตุการณ์ให้ปะทะได้ง่ายมีเรื่องให้เล่าร้อนทางจิตนะครับดวงชะตาในด้านของการเงินการการเงินไปแล้วนะครับการงานเนี่ยนะครับการงานในช่วงนี้นะครับต้องบอกว่าการงานคุณในช่วงยี่สิบสามไปจนถึงประมาณสักวันที่ วันที่แปดกันยา นะครับโดยประมาณนะครับนะดวงบอกว่าการงานของคุณเนี่ยช่วงนี้เนี่ยเหมาะทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมแต่เราต้องระวังการทำงานปะทะ เกิดขึ้นได้การทำงานร่วมกับผู้อื่นเนี่ยต้องยอมนะครับมีโอกาสที่จะปะทะกับคนอื่นได้ง่ายนะครับหรือว่ามันแปลว่า มันจะมีเหตุการณ์ที่คุณโต้แย้งขัดแย้งได้ง่ายนะผมต้องต้องเตือนคุณเป็นลักษณะนี้ดีกว่านะครับมันอยู่ที่การบริหารจัดการของคุณนะเหมาะกับทำงานเป็นทีมช่วงนี้ทำอะไรต่างๆทางการงานจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือยื่นมือเข้ามาช่วย นะจะได้รับการสนับสนุนเกื้อกูลเป็นอย่างดีนะครับนะในดวงบอกมาลักษณะนั้นนะครับ พอประมาณยี่สิบแปดกันยา ไปจนถึงยี่สิบเก้าตุลาเนี่ยนะครับต้องระวังมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บป่วยคนในครอบครัวเจ็บป่วย นะมีข่าวข่าวการเจ็บป่วยของคนในครอบครัวหรือผู้หลักผู้ใหญ่หรือญาติพี่น้องเข้ามาด้วยนะครับนะอันนี้ชาวลัคนาราศีกุมภ์นะครับนะก็ต้องระวังตรงนี้นะครับในดวงดาวยังแปลลักษณะทิศทางหนึ่งว่านะครับ บางท่านนั้นนะครับที่รอการจัดการบางอย่างเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถ นะครับที่อยู่ที่อาศัย หลังวันที่เก้ากันยาไปนะครับนะจะมีโอกาสที่ดีมีการจัดการได้มีความสำเร็จ นะครับนะโดยเฉพาะท่านใดที่จะรอทำอะไรเกี่ยวกับบ้านรถร้านสำนักงานกิจการอะไรลักษณะนี้นะครับจะเข้าที่เข้าทางจะมีโอกาสที่ดีหรือมันแปลว่าคุณมีโอกาสได้ย้ายที่หลับที่นอนหรือเดินทางไกลด้วยนะครับนะในช่วงดังกล่าวที่ผมบอกไปสองเดือนเจ็ดวันท่านใดที่ ไม่ได้เดินทางมันจะร้อนเป็นพิเศษนะเพราะดวงว่าจะต้องเดินทางมีเหตุการณ์ให้จรลีนะหรือว่ามีเหตุการณ์ให้หวนคิดถึง สถานที่เก่าๆเพื่อนเก่ากลุ่มคนเก่าบ้านเก่าบ้านเกิดหรือสิ่งเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นกับวิถีความเป็นไปในชีวิตจะเกิดขึ้นกับวิถีแห่งจิตนะมีเหตุการณ์ให้มีพลังงานอะไรบางอย่างดึงวิถีความคิดเข้าไปตรงนั้น นะครับท่านใดที่มีบุตรบริวารก็ต้องบริหารจัดการ โดยอย่าใช้พระเดชนะครับจะมีเหตุการณ์ให้มีเรื่องจุกจิกเกี่ยวกับบุตรบริวารหรือมีปัญหามีการต่อปากต่อคำได้นะครับท่านที่มีบริวารนะท่านใดที่ไม่มีบริวารก็ ถ้ามีสัตว์เลี้ยง มีเด็กมีหลานอะไรลักษณะนี้นะครับก็ก็ต้องระวังเจ็บป่วยนะครับหรือมีปัญหาอะไรบางอย่างนะเกี่ยวกับบริวารหรือว่าถ้ามีลูกค้าเนี่ย มีปัญหามีปากเสียงกับลูกค้ามีลูกค้าปัญญาอ่อน ได้ด้วยในช่วงนี้ท่านใดที่ค้าขายนะถามอยู่นั่นแหละไม่ซื้อสักทีนะจะเป็นลักษณะนั้นนะครับหรือว่าถ้าท่านใดที่ ติดต่องานออนไลน์งานต่างประเทศเนี่ยจะไปยังไปในทางที่ดีโดยเฉพาะในช่วงประมาณเก้ากันยาประมาณหกกันยาไปจนถึง ประมาณยี่สิบเก้าตุลาเลยนะครับยังจะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของงานออนไลน์การหาเงินไกลถิ่น นะครับมันรวมไปถึงว่า จะเกิดงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ นะหรือว่า ท่านใดที่มีงานเกี่ยวกับการต่างประเทศอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะก็จะมีมุมที่ดีมันแปลว่ามีงานจุกจิกก็ได้มีงานน่าเบื่อก็ได้นะ นะครับต้องระวังนะตรงนี้นะครับเพราะว่าดวงบอกว่าท่านใดที่มีบุตรบริวารที่เกี่ยวกับงานหมายถึงว่าคุณมีลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาต้องระวังการวิวาทะทะเลาะกับลูกน้องบุตรบริวารมีเรื่องเหนื่อยใจกับบริวารได้ด้วย นะในช่วงนี้ชาวลัคนาราศี กุมยังมีโอกาสพบรักเจอเจอความรักท่านใดที่โสดมีโอกาสเจอเจอความรักท่านใดที่ไม่โสดเนี่ย นะครับท่านใดที่ไม่โสดมีคู่ระวังการทะเลาะทุ่มเถียงแข็งข้อใส่กัน นะครับบางท่านจะได้เจอคนรักเก่าหรือมีข่าวข่าวคนรักเก่าเข้ามาก็ได้นะไม่เช่นนั้นจะหวนคิดถึงมีเรื่องราวบางอย่างมากระตุ้นให้หวนคิดถึงคนรักเก่าๆนะครับนะมีเหตุการณ์ให้มีข่าวข่าวเขาออกมาหรือว่าอยู่ดีๆภาพเขาปรากฏขึ้นมาใน ในจิตใจหรือวิถีอารมณ์ของคุณ นะครับชาวลัคนาราศีกุม นะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ยช่วงนี้ต้องเร่งนะยี่สิบสามสิงหาเนี่ย ไปถึงประมาณสักวันที่ยี่สิบเจ็ด กันยารีบเร่งรีบทำจะทำอะไรรีบเร่งเพราะว่าดวงมันจะเข้าโหมดจะเป็นไม่ค่อยดีแล้วนะครับมันอาจจะแบบมีอุปสรรคเยอะถ้าไปทำช่วงอื่นนะช่วงนี้ต้องรีบเร่ง รีบเร่งทำโดยเฉพาะเรื่องเงินถ้ายังไม่มีช่องทางไม่มีโอกาสให้รีบไปทำนะบางท่านอาจจะแปลว่าท่านใดที่รอมีหุ้นส่วนหรือทำงานกับคนรักนะครับให้โฟกัสเรื่องงานไปนะครับต่อเนื่องไปนะครับนะก็จะดีหน่อย นะครับนะแล้วก็ในดวงเนี่ยท่านใดที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยนะครับ ที่เพิ่งเลิกลากันไปเนี่ยนะครับ ถ้ามันใช่เนี่ยในช่วงสั้นๆเนี่ยจะกลับคืนดีกัน นะครับมันมีโอกาสที่อย่างนี้ด้วยมีโอกาสเกิดรักลับๆรักที่ปกปิดซ่อนเร้นรักที่เปิดเผยไม่ได้ด้วยนะครับตรงนี้ต้องระวังมีปัญหากับผู้ใหญ่ผู้ชายด้วยนะครับมีปัญหากับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงาน นะครับแล้วก็การใช้คำพูดถ้อยคำต่างๆนะครับจะเกิดปัญหาเกิดประเด็นเกิดการทุ่มเถียงหรือเข้าใจกันยากหน่อยนะครับกับคนใกล้ตัวฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุล ราศีกุมนะครับนะระวังสุขภาพเกี่ยวกับตา หลอดเลือดไมเกรนความดันมีอะไรเข้าตาหรือมีโอกาสใช้ดวงตาหนักนะครับเกิดขึ้นนะต้องระวังค่า บรรดวงบอกว่าอย่างนี้ก็ได้ ในช่วงยี่สิบสามสิงหาจนถึงประมาณสักห้ากันยาเนี่ย นะครับเป็นช่วงที่ เป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะครับจะมีของใช้ภายในบ้านพังหรือรถพังรถเสีย หรือมีอะไรบางอย่างขูดขีดข่วนรถคุณนะครับนะแล้วก็ต้องระวังตรงนี้นะท่านใดที่มีรถลาใช้รถประจำก็ต้องระวังตรงนี้นะครับ ต้องเช็ครถให้ดีหรือว่ามีรอยขีดข่วนมีอะไรอุปกรณ์อะไรบางอย่างนะชำรุดอาจจะเป็นลักษณะนี้นะครับนะชาวลัคนาราศีกุมนะครับนะผมก็พยากรณ์ไว้ประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามผมด้วยนะครับอย่าลืมนะนะครับอย่าประมาทในการใช้จ่ายใช้สอย เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยคือดาวการเงินกำลังจะโคจรถอยหลังเข้ามาร่วมกับพระเสาร์ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดกันยา นะครับโดยประมาณนะนะครับนะในช่วงนั้นเนี่ยการเงินก็อาจจะขาดสภาพคล่องได้นะครับนะต้องระวังตรงนี้ต้องจัดสรรให้ดีนะครับนะวันนี้นะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ